ภารกิจที่หนึ่งนะคะ ไปหาบูธ Jerhigh ก่อนนะคะ แล้วก็ไปตามหาสินค้าขายดีนะคะ ทั้ง Jerhigh แล้วก็ Jinny นะคะสี่อันดับค่ะ Come on, check it out. Come here. ไปทางนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ภารกิจแรกนะคะ ไปที่บูธ Jerhigh และ Jinny ตามหาสินค้าขายดีสี่อย่างค่ะ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ จริงๆว่าน่าจะเป็น รสนี้ค่ะ เพราะว่า มันถุงใหญ่แล้วก็เป็นรสนมอะไรเงี้ย สุนัขน่าจะชอบ อย่างที่สองจริงๆว่าต้องเป็น meat as meal แน่นอนเลยนะคะ จริงๆเห็นแพ็คแรกก็จะเป็นหน้าตาคนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่สิ หน้าตาคนนี้เหรอ หน้าตาตัวนี้ค่ะจริงๆว่าก็ต้องเป็นรสชาตินี้นะคะ จริงทุกรสก็ขายดีหมดใช่ไหมคะ แต่จริงๆว่ารสนี้ขายดีสุดที่สามนะคะ ก็เป็นในส่วนของเคซี่โอ้ต้องมี Jinny ด้วยใช่ไหมคะ Jinny is over there นะคะ everyone Absolutely นะคะ ขนมแมวเลียนะคะของ Jinny นะคะรสไหนดี จินจีว่าถุงสีน้ำตาลน่ะ มันทูน่าครับซูริมิ จีว่ารสนี้ อันนี้ก็ขายดีค่ะต้องเป็นรสชาติรสชาติแซลมอนแน่นอนค่ะ อันนี้เลือกได้แล้วค่ะสี่ชิ้น เดี๋ยวเราไปฟังคำเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ และคุณเจนนี่นะคะที่บูธ Jerhigh ก็จะมาเฉลยนะคะว่าจีทายถูกหรือเปล่านะคะกับสี่อันดับขายดีของทาง Jinny และก็ Jerhigh ค่ะ
แนนมีอะไรบ้างคะที่มี
อันนั้นอันนั้นชิ้นแรกต้องเป็น
ก่อน
stick อยู่แล้วนะคะ อันนี้เลยรส milk
รสมิลกี้อันนี้ ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของ snack นะคะ ก็จะเป็นรสมิลกี้ที่ขายดี
อุ้ยทำไมเก่งอ่ะ ชมตัวเอง ต่อเลยดีกว่า
อ่าค่ะชิ้นที่สอง เป็นในส่วนของอาหารเม็ดนิ่มเป็นรสอะไรเอ่ย
เนื้อไก่ย่างและตับย่าง
ไม่ถูกค่ะ ถ้ารสที่ถูกจะต้องเป็นรสแซลมอนค่ะ
เอารสแซลมอน
ใช่ รสแซลมอนของเราสำหรับน้องที่แพ้ไก่ก็ทานได
โอเค
้
Meat as Meal นะคะรสแซลมอนก็คือจะเป็นหน้าตาน้องตัวนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะคือ
ค่ะ
Jerhigh ขายดีนะคะเสียนดับอ่ะต่อมาในส่วน
ใช่ ชิ้นต่อไป
ในส่วนของ Jinny บ้างดีกว่า
โอเคค่ะ
ขนมแมวเลียแน่นอนอยู่แล้วขายดีแน่นอนจีเลือกเป็นรสทูน่า crab surimi ค่ะ ถูกไหมคะ
ถ้ารสที่ขายดีจะเป็น ทูน่าหอยเชลล์ หน้าตอนนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนโหมด
เอาจริงๆขนมแมวเลียแมวชอบทุกรสคือ
ขายดีทุกรสจริงๆขายดีทุกรส
จริงๆต่อไปเป็นขนมเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นรสแซลมอนต้องขายดีแน่นอนแซลมอน
ถูกต้องรสแซลมอนขายด
เย้ รสี แซลมอนขายดีค่ะสรุปก็ สี่อันดับขายดีนะคะจริงๆก็ทายถูกไปสองอ่ะก็ถือว่าใกล้เคียงแหละซึ่งจริ่งๆแล้วผลิตภัณฑ์ทั้ง
ใช
Jerhigh และ Jinny ขายดีหมด
ถูกต้องค่ะ
ก็แล้วแต่ความชอบเราอาจจะชอบอันนี้มันก็เลยรู้สึกว่าขาย่
ใช
ดีสำหรับเรา และนี่ก็คือความพิเศษนะคะที่ทาง Jerhigh และก็ Jinny นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะในงาน Thailand International Dog Show ครั้งที่ สิบเก้า นะคะ